สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญค่ะ โหราศาสตร์ 3 ระบบ plus ในตอนนี้เราจะแนะนำสำหรับผู้เริ่มเรียนโหราศาสตร์ว่ามีความรู้ใดบ้างที่จำเป็นต้องศึกษาสำหรับผู้ที่สนใจโหราศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล แล้วก็โหราศาสตร์ยูเรเนียนะคะ ดิฉันเคยมีโอกาสได้เรียบเรียงประวัติโหราศาสตร์นะคะทำให้ได้มีความรู้เพิ่มเติมในส่วนที่มาของโหราศาสตร์นะคะ ก็จะอธิบายแล้วก็ลองอ่านไว้พอสังเขปดังนี้นะคะ เขาบอกว่าผู้คนในอดีตที่อาศัยอยู่ในดินแดนเมโสโปเตเมียนะคะ พยายามค้นหาวิธีเข้าใจเรื่องราวต่างๆบนท้องฟ้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการทำนายอนาคต ในช่วงแรกเป็นการศึกษานิมิตบนท้องฟ้าเท่านั้น นิมิตในที่นี้ก็หมายถึงลักษณะปรากฏต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ หรือท้องฟ้าเป็นสีต่างๆนะคะ ก็จะมีการพยากรณ์หรือทำนายกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนผืนดินหรือว่ากับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์อาศัยอยู่นะคะ ในตอนนั้นยังไม่มีการใช้แผ่นดวงดาวหรือแผ่นดวงนะคะ โหราศาสตร์จากการค้นคว้าตามหลักฐานโดยผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า โหราศาสตร์นั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในดินแดนเมโสโปเตเมีย ซึ่งเป็นบริเวณอยู่ระหว่างลุ่มน้ำไทกริสและยูเฟรติส ปัจจุบันก็คือประเทศอิรักนะคะ พอมาศึกษาค้นคว้าต่อมาในยุคของกรีกนะคะ ดิฉันก็จะอ่านในส่วน part ตรงนี้ให้ฟังพอสังเขปนะคะ โหราศาสตร์ในยุคของกรีกเนี่ยอยู่ในช่วง 900 ปีก่อนคริสตกาลถึงปีคศ 150 นะคะ แม้ว่าในอดีตชาวกรีกจะได้รับการยกย่องว่าเป็นชนชาติที่มีความรู้ มีการพัฒนาความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ แต่ชาวกรีกนะคะไม่ใช่ผู้ที่คิดค้นวิชาโหราศาสตร์ แต่เป็นผู้รับความรู้สืบทอดมา และนำความรู้โหราศาสตร์มาพัฒนาให้ก้าวหน้า โหราศาสตร์ถูกนำเข้าไปในกรีกประมาณ 280 ปีก่อนคริสตกาลนะคะ โดยพระนักโหราศาสตร์ชาวแคลเดียนนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า องค์ความรู้โหราศาสตร์มีมากว่า 5,000 ปีแล้วนะคะ ทีนี้พอเรามาศึกษาโหราศาสตร์ ความรู้พื้นฐานของโหราศาสตร์เนี่ยในดั้งเดิมเราใช้ร่วมกันนะคะ แต่ต่อมามีการพัฒนาแล้วก็แตกแยกแขนงความรู้โหราศาสตร์ออกเป็นแขนงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล หรือโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็ตามนะคะ ก็จะมีพื้นความรู้โหราศาสตร์ที่ใช้ร่วมกันนะคะ ดิฉันจะอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องศึกษานะคะ ในส่วนตอนแรกก็คือ สิ่งที่ควรจะรู้ทางด้านโหราศาสตร์ก็คือเรื่องของดาว ดาวในที่นี้ก็คือรู้จักชื่อดาว รู้จักวิธีเขียนสัญลักษณ์หรือว่ากลิฟของดาว รวมถึงคำอ่านของชื่อดาวด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังต้องศึกษาเรื่องของจักรราศีว่าเป็นจักรราศีแบบไหน และในจักรราศีนั้นประกอบไปด้วย 12 ราศีอะไรบ้างนะคะ นอกจากนั้นก็จะเรียนรู้เรื่องมุมสัมพันธ์ เรื่องของเรือนชะตา แล้วก็ดาวเกษตรประจำราศีที่จะต้องนำมาใช้ยกเว้นในส่วนของโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ ก็จะคือจะไม่ใช้เกษตรประจำราศีนะคะ ในส่วนของ อย่างที่กล่าวไปแล้วในเบื้องต้นนะคะว่าพื้นฐานความรู้โหราศาสตร์ในบางอย่างเรานำมาใช้ร่วมกันได้นะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องของ ดาวเคราะห์ตามที่อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ที่ทุกคนจะต้องรู้จักนะคะ เดี๋ยวต่อๆไปก็ดิฉันจะอธิบายอย่างละเอียดเรื่องถึงการเขียนสัญลักษณ์ หรือว่ากริปของ ดาวในแต่ละ ชนิดของโหราศาสตร์ รวมถึง สัญลักษณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าถ้าคนที่เรียนแบบดวงไทยเราจะใช้ตัวเลขเลขไทยนะคะ แทนสัญลักษณ์อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้น เราจะต้องเข้าใจว่าโหราศาสตร์ในแต่ละระบบนั้นมีการเขียนอย่างไร เพราะว่าเมื่อคนที่ศึกษาโหราศาสตร์ภาคคำนวณแล้ว เขียนโปรแกรมแล้วจะต้องดิสเพย์ ลักษณะของสมผุดดาวได้อย่างถูกต้องนะคะ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็จำเป็นต้องศึกษาให้เข้าใจ เพราะว่าจะทำให้ผู้ที่ใช้โปรแกรมของโหราศาสตร์ในลักษณะต่างๆ ถูกต้องแล้วก็เข้าใจการแสดงตำแหน่งดาวนะคะ ต่อไปก็คือเรื่องของ 12 ราศีที่เราจะต้องเรียนรู้ในโหราศาสตร์ทั้ง 3 ระบบเลยนะคะ 12 ราศีที่ว่านี้ประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนู ราศีมกร ราศีกุม แล้วก็ราศีมีนนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังต้องศึกษาเรื่องของธาตุ ธาตุในโหราศาสตร์ก็จะมีทั้งหมด 4 ธาตุนะคะ คือธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ ยกเว้นในโหราศาสตร์จีนก็อาจจะมีธาตุไม้และธาตุทองมาประกอบด้วย แต่ดิฉันไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์จีนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังต้องศึกษาเพศของโหราศาสตร์ ประกอบไปด้วยเพศโหราศาสตร์ ในส่วนของเพศก็คือมีราศีที่เป็นเพศชาย แล้วก็ราศีที่เป็นเพศหญิง แบ่งเป็นขั้วบวกขั้วลบนะคะ นอกจากนี้เรายังต้องศึกษาคุณภาพของราศีที่มี 3 ลักษณะก็คือคุณราศีหรือว่าจรราศี แล้วก็สถิระราศี แล้วก็อุภยราศีนะคะ นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของเรือนชะตาทั้งหมดมี 12 เรือนชะตาประกอบไปด้วยเรือนที่ 1 ที่พูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็บุคลิกภาพ เรือนที่ 2 เรื่องการเงินที่มาของรายได้ เรือนที่ 3 การติดต่อหรือว่าพี่น้อง เรือนที่ 4 บ้านพ่อแม่นะคะ แล้วก็ที่ดินอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้เป็นต้น เรือนที่ 5 เรื่องของบุตร การลงทุน การพนัน เรือนที่ 6 เรื่องงาน เรื่องสุขภาพ เรื่องความเจ็บป่วย เรือนที่ 7 เรื่องคู่ชีวิต การแต่งงาน หุ้นส่วน เรือนที่ 8 เรื่องของมรดก เรื่องของความตาย เรื่องภาระหน้าที่ที่เราจำเป็นต้องทำนะคะ เรือนที่ 9 การเดินทางไกล ศาสนา และก็ปรัชญา เรือนที่ 10 อาชีพการงาน เกียรติยศ เรือนที่ 11 เพื่อน การเข้าสังคม สมาคม เรือนที่ 12 หมายถึงความลับหรือเรื่องส่วนตัว ทั้งนี้ความหมายของเรือนชะตาดิฉันจะอธิบายอย่างละเอียดในส่วนที่เราจะคุยกันเรื่องเรือนชะตานะคะ ดังจะเห็นได้ว่าเรือนชะตาในโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากลก็มีอยู่ 12 เรือนชะตาที่เป็นการอธิบายความหมายให้ฟังเมื่อสักครู่นี้โดยสังเขปนะคะ ในส่วนเรือนชะตาของโหราศาสตร์ยูเรเนียนก็จะมีทั้งหมด 6 เรือนชะตาด้วยนะคะ ก็คือเรือนชะตาอาทิตย์ เรือนชะตาจันทร์ เรือนชะตาลัคนา เรือนชะตาเมริเดียน เรือนชะตาเมษ แล้วก็เรือนชะตาราหูนะคะ ก็จะมีส่วนที่จำแนกแยกย่อยออกไปตาม ลักษณะของหลักการและทฤษฎีของโหราศาสตร์นั้นๆนะคะ ทีนี้ในส่วนต่อไปที่จะเรียนรู้ร่วมกันของทั้งโหราศาสตร์ 3 ระบบนั่นก็คือเรื่องของมุมสัมพันธ์นะคะ มุมสัมพันธ์ก็คือเป็นมุมหรือระยะห่างองศาของดาวนั่นแหละค่ะ ที่เป็นความสัมพันธ์ของดาว2ดวงที่มีระยะห่างกันในเชิงมุมอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ทีนี้มุมของในแต่ละโหราศาสตร์ก็อาจจะใช้ มากน้อยแตกต่างกันนะคะ ทีนี้ดิฉันขออธิบายกว้างๆไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอลงลึกก็จะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ มุมที่ว่านี้มุมหลักมีอยู่ 5 มุมนะคะ ที่เป็นมุมสำคัญก็คือมุมกุมก็คือมุม0องศา มุมเล็ง มุมเท่ากับ 180 องศา มุมฉากคือมุม 90 องศา แล้วก็มุม 60 องศา แล้วก็มุม 120 องศา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่เรียกว่ามุมหลักของ 5 มุม นอกจากนี้ยังมีมุมอื่นๆ ที่เรียกว่ามุมรอง หรือเป็น minor aspect นะคะ ก็ประกอบไปด้วยมุม 150 องศา มุม 45 องศา มุม 135 องศา มุม 30 องศา นอกจากนี้ในโหราศาสตร์ ในส่วนของโหราศาสตร์สากล และก็ยูเรเนียนก็ยังใช้มุมเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เขาเรียกว่ามุม ที่เป็นมุม miracle มุมที่ เด่นๆที่เรานำมาใช้ก็คือมุม 36 องศา มุม 72 องศา แล้วก็มุม 144 องศาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ในโหราศาสตร์แต่ละ ระบบไม่ว่าจะเป็นไทยสากลหรือยูเรเนียนก็ยังมีข้อกำหนดทฤษฎีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างออกไป เมื่อถึงคลิปหรือคำอธิบายในส่วนหัวข้อใดดิฉันก็จะอธิบายสอดแทรกแล้วก็เพิ่มเติมเอาไว้ค่ะ ท่านที่สนใจความรู้โหราศาสตร์ 3 ระบบ plus รวมถึงโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะ ก็ subscribe YouTube สำนักพิมพ์บ้านแม่มด สวัสดีค่ะ